เพื่อนๆจ๋ามากินทะเลซ่า ก็อื่นอาจจะเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะ แต่เป้ก็เห็นว่าเขาเรียกทะเลซ่าก็ <laughs> จักตอนนี้เป้ก็ เลือกลูกดีๆด้วย ใส่ถุงมาแล้ว ลูกทะเลซ่าเขา มันแน่นถุงเนาะเพื่อนๆเนาะปูเป้ก็จะมาเลือกลูกที่มันดีๆ เอาไว้ ลูกที่อันไหนที่ เสียหายแตกๆเราก็จะเอากินก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูสิคะลูกงามงามเนื้อ หลายๆท่านอาจจะอยากว่าเอ๊ะเป้รสชาติยังไง เนื้อมันจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรฮะ มันจะร่วนๆนะร่วนๆซุยๆเห็นไหม นี่ เห็นไหมคะ อร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ ผลไม้ทางภาคเหนือเนาะอ้าวฉันก็จะไปวางมาโอ้ยของอร่อยของอร่อยของอร่อย จะออกรสชาติ ใครเคยกินมัน5 นาทีดึงเอา มัน5 นาที แต่ว่ามันล้วนๆน่ะล้วนๆซุยๆบ้านฉันเขาเรียกมันซุยๆเนาะ <laughs> มันซุยๆล้วนๆนะคะ มันจะอร่อย แต่ว่า มันจะหวานๆแต่หวานไม่เยอะนะ อร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ มาทานกับปูเป้เด้อ เนี่ยยังเยอะเลย อันนี้ของฝากจากภาคเหนือ <laughs> อร่อย น่าดูอ่ะ มันร่วนมันซุยจนแบบรู้ติดมือเราอ่ะ อร่อยค่ะ อาหารทุกอย่างกินแค่พอดีเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะว่า มันแบบมันก็มีน้ำตาลนะมันก็หวานน่ะ อร่อย กินแค่พอร่างกายเรา ใช้พลังงานหมดหิวก็กินใหม่แต่ตอนนี้ เป้ขอกินจัก10 ลูกก่อนเด้อ <laughs> ของมันแซ่บเนาะ ปีหนึ่ง ได้กินครั้งเดียวเนาะ มันเป็นคล้ายๆกับเขาปลูกตามฤดูกาลนะเพื่อนๆขา เนาะมันไม่ใช่ว่ามีกินแบบทุกวันนี้มะม่วงนี่ มีกินตลอดปีเลยนะจะบอกให้ซะมีหลายแบบเนาะที่เขาปลูกกันนะ อร่อย อร่อยฮะ เยอะมากเลย เดี๋ยวเป้จะ เอาลูกดีๆ เอาไว้กินวันหลัง เอาลูกไหนแตกๆเราก็จะเอาแช่ตู้เย็นแล้วก็ เอาใส่กล่อง อร่อยค่ะ ทะเลซ่า หรือบางคนก็อาจจะเรียกคนละชื่อก็ได้นะ เดี๋ยวเป้จะคัดเลือกละ เอาล้างน้ำ ดูว่าอู้ ดูว่าลูกยังใหญ่ยังงามเลย มากินละกันเด้อเพื่อนๆจ๋า ของแซ่บๆนี่นะดูค่ะ อร่อยแบบ รสชาติจะออกมันๆเนี่ยที่ฉันพูดว่ามัน5 นาทีนี่คือมัน5 นาที ถ้าเวลาเขาล้วนซุยเขาจะรุดแบบนี้แหละ จะมัน5 นาทีจะมันตุ้ย อร่อย มา